Brand Ambassador เลยปังกับต้นปีเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ดีใจมากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคือบอกแล้วว่าเราอะรู้จักอาตุ๋ยมานานมาก
อืมอืม จ้ะ
แล้วก็ พอรู้ว่าอามี ความตั้งใจดีๆในการทำงาน แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากร่วมงานด้วยจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็พอได้ คือไม่ใช่แค่ร่วมงาน แต่ว่าด้วยตัวผลิตภัณฑ์มันอะ มันดีด้วยตัวของเขาเองตัวเซรั่มมันดีมากจริงๆแล้วเราก็เลยอยากให้ลองใช้กันดู
อืม ค่ะ เออ แต่ปกติพี่ป๊อกดูแลตัวเองแบบไหนครับเพราะว่าเรา
เป็นคนที่ดูแลตัวเองค่ะ แต่ว่าในการดูแลก็จะไม่ให้มันกระทบกับกิจวัตรประจำวันมากนัก โดยการที่แบบเราไม่ได้อยากแบ่งเวลาในการที่เราต้องมานั่งทาครีมบำรุงผิวทั้งวี่ทั้งวัน
อืมอืมอืม ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการบำรุงที่ตอบโจทย์ได้ง่าย
ค่ะ
อืม
ง่ายแล้วรวดเร็ว
ซึ่งการที่จะได้พี่ป๊อกเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะ
ก็ไม่ง่าย
เออ
ไม่เราชอบน้องมากเลยเวลาเขาถามคำถามแต่ละอย่างเขาเหมือนเขาภูมิใจในคำถาม เป็นไงล่ะ ฉันถามได้ดีไหม
เออ จริงเหรอ
เออค่ะ
เออมันต้องยากขนาดไหนเขากว่าจะได้คุณป๊อกมาเป็นแบบ รับงานพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ย
ก็ คือแบบทุกครั้งในการรับงานนะเราจะค่อนข้างเลือกผลิตภัณฑ์บอกเลยว่า เพราะว่าบางทีเราไม่ใช่คนเราขายของไม่เก่งเพราะฉะนั้นการขายของไม่เก่งของเราเนี่ย
จ้ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราเชื่อในสิ่งนั้น
ค่ะ เออ
เราก็จะบอกกับคนได้ดีกว่า
ค่ะ แต่คนบอกว่าความเป็นซูเปอร์สตาร์ความเป็นอะไรเงี้ยมันต้องมีจิ้มมีอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๊อกเออ
จิ้มค่ะ ไม่จิ้มเหรอ
จริง
ค่ะก็จิ้ม
ไม่พี่ป๊อกดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
พี่ดูพี่ออกแล้วคะแต่ว่าให้ยังไงก็ตามคือด้วยการบำรุงอ่ะมันก็ต้องสำคัญไม่ใช่ว่าการจิ้มมันเป็นวิธีลัดก็จริง
ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าการดูแลร่างกายในทุกๆวันมันก็เป็นส่วนสำคัญ
เออ ค่ะค่ะ อ่า
อันนั้นคือจากอ่ะเรื่องริ้วรอย เรื่องรอยยับแต่ว่าด้วยผิวความชุ่มชื่นเนี่ยมันฉีดไม่ได้
อ่า ค่ะ อืม อ่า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 
มันต้องใช้การบำรุงที่มันแบบเติมเข้าไปทุกวันทุกวันมากกว่า
จริงๆพี่ป๊อกกดดันไหมกับคำว่าเราเป็นนักแสดงหน้าเด็กตลอดเวลา
เออ
กดดันสิ ไม่มีคน
มองกลางมองกลาง
ไม่ปล่อย คือห้ามปล่อยตัวเองให้แก่นะ เดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์เงี้ย
อ๋อเดี๋ยวคนจำไม่ได้เหรอ
อ๋อเดี๋ยวคนจะไม่ได้อ๋อไม่ได้
มันมีจริงๆไหมเวลาออกไปเราไม่แต่งหน้าคนแบบนี่ป๊อกหรือเปล่า
จะบอกว่าจริง ๆ ในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งถ่ายรายการของตัวเองใน YouTube อะค่ะ ก็ไม่แต่ง
เออ
ก็คือปัดแก้มแล้วก็ทาปากนิดเดียว
อ่
เออ
นอกนั้นคือไม่รองพื้นไม่อะไรทั้งสิ้นอาจแต่กันแดดอยู่แล้ว
า
จะเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากให้คนเคารพในความสวยแท้จริงของเรามากกว่า
เออเออเออ
รู้สึกไงบ้างเวลาไปไหนแล้วคนบอกอุ้ยนางสวยเหมือนเดิมหน้าเหมือน
ดีใจขอบคุณมากแต้มบุญเรายังมีอยู่
เออ
แปลว่าเรายังทำ ทำบุญมาเยอะอยู่ว่ายังมีคนสามารถ
แสดงว่าไม่อยากลบตำนาน หน้าเด็กเลย
คือถ้าเผื่อสามารถกลืนกินเซรั่มเข้าไป
โอ้ หนูก็กินด้วยค่ะ
พี่ก็จะกลืนนะคะให้มันแบบ
เออแต่มันก็เป็น
จริงแสดงว่าพี่ป๊อกก็คือเมื่อกี้บอกว่าไม่อยากอะไรก็คือจะไม่มีการทำศัลยกรรมเลยถ้าในอนาคต
ไม่รับปาก
แต่เหมือนดู
ไม่กล้ารับปากจริงๆว่าจะไม่ทำ
เออ
แต่พูดเหมือน
เออ
แต่ว่าคือตอนนี้ก็คือเราทำวิธีการธรรมชาติให้
ดูพล็อตไว้แล้ว
ค่ะเออ
มันดีที่สุดก่อนดีกว่าพยายามด้วยตัวเองให้ถึงที่สุดก่อนแล้วถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่มันไม่ไหวแล้วเราจะทำ
เออ ค่ะค่ะเออ อ่า อ่าแสดงว่าพี่ป๊อกก็คือไม่หยุดสวยแน่นอน
จะไม่หยุดไม่ได้ค่ะเพราะว่าความมันเป็นความมั่นใจหนึ่งอย่างของเราด้วยนะถ้าเราสวยแล้วเราออกจากบ้านเราก็จะรู้สึกว่า
จ้ะเออ อืม
เรามีความเคารพตัวเองมากขึ้น
ค่ะเออ
สามีก็จะรู้สึกดีกับเรา
เออ แต่ผู้หญิงหลายคนจะกลัวเรื่องการเอาหน้าสดออกจากบ้านอย่างนี้พี่ป๊อกมีอะไรจะบอกเขาเออ
ไม่กลัวค่ะ ให้คนยอมรับในความสดของเราค่ะถ้าเผื่อเราจะไม่สวย
เออ
เราก็เติมสิคะ
อ่า
ถ้าเราจะไม่สวยเราก็บำรุงเพิ่ม
ค่ะเออ
ให้สวยในแบบฉบับของเราไม่ต้องสวยในแบบฉบับคนอื่นค่ะการเคารพตัวเองมันทำให้คุณสวยที่สุด
ค่ะ เลิศเออแล้ว
ได้มงแล้วพี่ป๊อกตอนนี้
<laughs> เออพี่ตักเขามี
แล้วยังเวลา
feedback อะไรกับเรื่องหน้าเด็กเรื่องอะไรของเราไหมคะ
พี่ก็เขามาเราก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องอยากเห็นให้เรา
สวยตลอด
สวย
เออ
ไม่ถึงกับว่าสวยตลอดแต่หมายถึงว่าเป็นเราในสภาพที่ดีที่สุด
อ่า
เท่าที่จะทำได้ละกันและสิ่งที่พี่ป๊อกทำได้ก็คือพี่ป๊อกก็เอาเซรั่มและกันแดดไปวางไว้ที่
เออ
<laughs> ไปวางไว้หน้ากระจกพี่ตั๊ก
ค่ะ
ให้เขาใช้ด้วย
อ๋อจะได้ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันค่ะเจอสิ่งดีก็ต้องบอกสามีด้วยค่ะ
อ่า อ่า
รูทีนเช้าเย็นเราหลายขั้นตอนไหมคะ
ไม่ค่ะขั้นตอนค่ะก็เซรั่มตัวครีมแล้วก็ตัวกันแดด
เออ อืม
3อย่างสวยแล้วออกจากบ้านพอแล้วค่ะ
ง่ายๆเลย เออ
ก็สามารถเข้าได้ตลอดเวลาเลยนะรถ
จริงเหรอไม่เพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเราใช้จริงอะเราก็เลยรู้สึกว่า
ใช้จริง
เออ
เราก็อยากบอกอะเพราะว่าการบอกคนอะ
อืม
มันไม่ได้ทำให้เราสวยน้อยลงอะ
จ้ะเอออืม
จริง
ยิ่งบอกคนอื่นเขาสวยด้วยก็จะได้แบบสวยไปด้วยกัน
ใช่ เนี่ยหนูอยากเลย
เออ
แบบเริ่มฝันแล้ว <laughs> จะสวยขึ้น
มันจริงมันคือเรื่องจริงนะเธอ
จริงๆเพราะว่า
นอกจากคนข้างนอกที่แบบชื่นชมเราบ่อยๆว่าหน้าเด็กแล้วสามีอะค่ะเวลาที่เจอปัจจุบันก็ยังแบบ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เขาบอกเรายังไงบ้าง เออ
ถึงเขาไม่ชมเราก็จะพูดนำทางให้เขาชม
เออ
ยังไงคะยังไง
ว่า
วันนี้ดูดีเนาะ
อ่า
ที่รักวันนี้ป๊อกน่ารักจังเลย
อ่า
เขา
ไปก่อน
ว่ายังไงคะพี่ป๊อก
แล้ว react เขายังไงครับป๊อก
เอาตอนเรียกเขายังไงคะ
เขาก็แบบค่ะสวย
อ่า
แน่นอน มันต้องอย่างนี้
แสดงว่าการหน้าเด็กทำให้สามีหลงอย่างนี้เหรอครับคุณ
พี่ว่า ด้วย วาทศิลป์ของเราด้วยล่ะ
อ่า
พูดย้ำ
พูดย้ำๆพูดย้ำๆเราจะไม่ถามว่า
เออแต่แสดงว่า
ที่รักสวยหรือยังอ้วนไหมแบบไม่วันนี้สวยเนาะ
เออ อ่า
เราชอบเราชอบไหมเวลาสามีอวยเราแบบอวยแบบช่ำๆเลย
เขาไม่อวยค่ะ
เขาไม่อวย
เขาไม่อวยเขาเห็นด้วย
แต่เขาเห็นด้วยเขา
ก็คือเราจะเป็นคนนำทางให้เขา
ใช่แต่เราจะนำทาง
แสดงว่าพี่ตั๊กเป็นคนพูดชมอะไรยากนิดนึงใช่ไหมพี่ป๊อก
ไม่ยากค่ะ
เออ
ไม่ยากแต่ว่าเขาจะไม่พูดเขาจะไม่พูด
ไม่พูดเยอะ
เยอะมากกว่านั้น
ก่อน อ่า
จะไม่ shot feel เรา
จะไม่ shot feel แล้วก็จะรู้สึกว่าพอสมมติว่าเราออกจากบ้านเงี้ยเขาก็จะแบบวันนี้สวย
เออ
เท่านั้นแต่ว่าจะไม่แบบอุ้ยที่รักวันนี้ที่รักสวย
อ๋อไม่ลง
อ่
ที่สุดเลย
detail
ไม่ต้อง
าไม่ฉีดยาเออ
ไม่เยอะขนาดนั้นก็จะบอกว่าเออวันนี้ดูดีจังเลยค่ะ
อืมซึ่งเราก็ภูมิใจแล้ว
ทำให้ดูจริงใจกว่า
ภูมิใจแล้วเท่านั้น
แส
<laughs>
แหละ
ดงว่าเราก็สวยสมมงเพราะเราเป็นภรรยาของท่านด็อกเตอร์
ว้า
กดดันนะตำแหน่งขึ้นมามันแบบ
ดูพึ่งเหิม
เออ
เราดูแบบเราดูฉลาดไปด้วยนะ
เออ
ถ้าเวลาไปไหนก็
ดูเหมือนแบบเรื่องเมียหลวงมันกลับมา
มีการด่า
เออ
ใช่มีคนบอกว่าอ้าวพี่ตั๊กเป็นด็อกเตอร์อยู่คนเดียวเหรอไม่ค่ะก็เป็นด็อกเตอร์มีการด่าเช่นกัน
อ้าว
เหมือนปลุกตำนานเมียหลวงฟื้นคืนชีพขึ้นมา
เออ
นิดนึงค่ะนิด
อีกแล้วฮะพี่
มันให้ feel นั้นป่ะรู้สึก
นึง ให้ feel นั้นเหมือนกันจริงๆนะแต่ว่า เมียหลวงเอาเป็นแค่ในบทบาทใน
เอ
ค่ะ
ละครละกันค่ะ
อ
เอออันนี้ title
ตัวจริงขอเป็นเมียเดียว
เมียเดียว
เนี่ยเลิศ
จะไม่มีโลกใบที่สอง
อ๋อไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง
คือมันต้องวางตัวแบบว่า
เดี๋ยวไม่ถ้าเผื่อเขามีโลกใบที่สองเดี๋ยวจะได้ไปอยู่โลกหน้า
อยู่
อันนี้บอกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่หมายถึงให้ใครอยู่โลกหน้าคะ
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า แล้วก็เป็นประโยคคำสั่ง
พี่ป๊อกต้องวางตัวใหม่ไหมคะพี่ป๊อกกับการที่แบบมีแบบสามีเป็นด็อกเตอร์อย่างเงี้ยพี่ป๊อกครับ
เอออย่างงี้
พยายามอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะเพราะว่าเราเวลาเราบอกเวลาใครมาถามอะไรเงี้ยเราจะได้ดูฉลาดสมกับเป็น
อ่าดูทรงภูมิเออ
ใช่เพราะว่าคนก็คาดหวังเหมือนกันว่าเราอาจจะฉลาด
เออ เริ่มอ่านหนังสืออะไรเป็นอันดับแรกครับพี่ป๊อกที่เราเปลี่ยน
ชินจัง
มีอ่ะแล้วเอามีพี่ป๊อกเอามีมเหรอเข้าไป
ยังไงแม่
เราอย่าถามนำให้พี่ต้องตอบไปทาง
หลายวีมาแล้ววันเนี้ย
เออ
นั้นสิ
จริงๆมันพอหลายคนพอเราเป็นเมียด็อกเตอร์เสร็จแล้วมันกับข่าวอื่นๆที่ผ่านมามันจะต้องหยุดไหมอย่างเรื่อง hang out อย่างเรื่องปาร์ตี้เงี้ยหรือว่าต้อง
อุ้ย
อ๋อ
ให้ลืมภาพนั้นไหมหรือว่า
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อคือไม่ต้องคาดหวังฉัน
ไม่ต้องค่ะก็สิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็กลายเป็นนักดื่มที่มีคุณภาพขึ้น โดยการที่ ถ้าจะดื่มอะไรเงี้ยเราก็ไปศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างตอนนี้ก็คือที่ไปเรียนการดื่มไวน์
อ่า
เข้า
ค่ะ
วิเคราะห์
อ่
สังคม
การวิเคราะห์ไวน์ว่า
า อ่า
เราก็ลงลึกไปนะจุดนั้นไปเลย
อ่า
ดื่มเพื่อการเรียนรู้
อันนี้คือเรื่อง
รู้
เป็นการเรียนรู้
อันนี้คือเรื่องจริงเลย
จริงค่ะพี่บ๊อกไปจบคอร์ส
จริง
ไวน์คลาสที่กอร์ดองเบลอมา
โอ้
เออก็เรียกว่าเพิ่มเติมลงไปอันเก่าไม่ต้องลด
อ๋อ
ใช่ไม่ต้อง
เออ
เออ
ค่ะ
ถ้าเราจะกระดกแต่เราก็มีความรู้ด้วย
ใช่มีความรู้ในการวิเคราะห์ว่าอันนี้ปีไหนปีไหนมาจากที่ไหนมีแหล่งองุ่นที่ไหนมาใช้สายพันธุ์ไหนแล้วก็
อ่า เออ
หนูจะเอาศาสตร์นี้ไป
เขามา merge กับอะไรบ้าง
จุดประสงค์คืออะไรคะหมายถึงว่า
ทำไมมันต้องจริงจังขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าเราเรียนในสิ่งที่เราชอบ
อ๋อ ถ้าเราชอบแล้วเราก็ทำให้สุด
ใช่เราชอบสิ่งไหนเราลงลึกไปที่จุดนั้นเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราเรียนในสิ่งที่เราไม่ได้ถนัดหรือว่าเราไม่ชอบเนี่ยมันก็จะได้แค่ผิวเผิน
เออ ค่ะ
แต่ในเมื่อเราชอบสิ่งไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราวิเคราะห์แล้วเราก็เป็นคนที่มีคุณภาพในสายนั้นไปเลยดีกว่า
อ่า เออ ค่ะซึ่งแปลว่าพี่บอกชอบดื่ม
ถ้าเห็น
ชอบดื่มไวน์
<laughs> ก็เลย
ถ้าเห็นดื่มที่ไหนก็คือศึกษาอยู่
อ่าใช่อยู่
ใช่ค่ะศึกษาค่ะ
เออเคยแบบว่า
ศึกษาศึกษาบ่อยจังเลยค่ะ
เออ ตอนนี้คือแบบพอปึ๊บไปแล้วแบบลิ้นรับรสเรารู้เลยใช่ไหมครับว่า
รู้ว่าอันนี้ปี
ใช่
วัตถุดิบ
อะไร
ค่ะใช่ค่ะก็จะเวลาไปตอนนี้ก็จะมีกวนที่เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันก็จะมานั่งวิเคราะห์ไวน์กันแล้วก็คือจะเล่น
อะไรอย่างงี้เออ จ้ะ
blind test ก็คือเวลาทุกคนเอามาคนละขวดสองขวดแล้วก็จะห่อกระดาษไว้แล้วก็ชิมแล้วก็จะมานั่งวิเคราะห์กันว่าเป็นไวน์จากที่ไหน
อ่า อ่า อ่า
เป็นไวน์อะไร
เออ
หนัก นานไหมวินเทจไหมหรืออะไรอย่างนั้นแล้วก็
ค่ะ เออ
พอก็ได้ความภาคภูมิใจกันไป
เป็น expert แล้ว
พยายามค่ะ
จริงๆพอเราเรียนศึกษาอย่างนี้เราอยากไปต่อยอดอะไรไหมเหมือนถึงว่า
แต่ยังไม่ มาจริงๆอยากให้มันเคี่ยว
กว่านี้
เยอะกว่านี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ที่เรียนมันเกินแค่
กว่านี้
เบื้องต้นเท่านั้นแต่ว่าคนที่เขาเก่งๆก็จะมีแบบเลเวล3
อ่า
4 5ไปของเรายังแค่ อนุบาลอยู่
สามีสนับสนุนใช่ไหมคะ
สนับสนุนค่ะ
ในอนาคตก็ต้องมีห้องเก็บไวน์ที่อุณหภูมิอย่างจริงจัง
เออมีแล้ว
ใช่ยังไม่มีค่ะแต่ว่า
มีแล้วอ๋อ
เออ
ถ้าอย่างนั้นมันก็คงต้องเก็บค่อนข้างเยอะ
มีตำนานอะไรใหม่ๆระหว่างเรียนรู้บ้างไหมครับพี่ปองมีตำนานอะไรใหม่ๆระหว่างเรียนรู้ที่แบบเล่าสู่กันฟังได้บ้างไหมครับ
มันออกสื่อไม่ได้ ขอเก็บไว้เป็นความลับ
นิดนึงเลย
หลังไมค์เหรอ
นิดนึงค่ะ
อ๋อ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคร
อินัเสิร์ตถ่าย
บ
ขอบคุณค่ะ
ภาพนิ่งค่ะ
จอยเวอร์
วันนี้ที่